สนับสนุนโดย Benefit โปรตีนดีๆจากพืช รองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีนางสาวรัชดาธนาดิเรกบอกว่าสาระสำคัญของกฎหมายจราจรฉบับใหม่จะเน้นการเพิ่มโทษในข้อหาที่กระทบกับความปลอดภัยของผู้ใช้รถใช้ถนนและการเพิ่มโทษผู้กระทำผิดซ้ำโดยเฉพาะความปลอดภัยของประชาชนต่อการใช้ทางม้าลาย โดยรัฐบาลมีนโยบายเพิ่มมาตรการความปลอดภัยบนทางม้าลายให้เป็นพื้นที่ปลอดภัยแก่ประชาชนอย่างแท้จริง นายรัชดาบอกว่ากรณีผู้ขับขี่ไม่หยุดรถให้คนข้ามทางม้าลายจะมีโทษปรับใหม่ไม่เกิน สี่พัน บาทจากเดิม หนึ่งพัน บาทและตัดคะแนนความประพฤติทันที หนึ่ง คะแนน หลังตำรวจได้มีการเปลี่ยนแปลงเพิ่มอัตราโทษความผิดตามกฎหมายจราจรและใช้ระบบบันทึกคะแนนความประพฤติในการขับรถ ทั้งนี้ผู้มีใบขับขี่ทุกคนจะมี สิบสอง คะแนนเต็มเมื่อถูกตัดเหลือ ศูนย์ คะแนนจะถูกพักใช้ใบขับขี่พร้อมห้ามขับรถ เก้าสิบ วันหากฝ่าฝืนขับรถในช่วงถูกพักใช้ใบขับขี่จะมีโทษจำคุก สาม เดือนปรับไม่เกิน หนึ่งหมื่น บาท หากถูกพักใช้ใบขับขี่เกิน สาม ครั้งภายใน สาม ปีจะโดนพักใช้ใบขับขี่มากกว่า เก้าสิบ วัน และหากถูกสั่งพักใช้ใบอนุญาตขับขี่อีกเป็นครั้งที่สี่จะพิจารณาเพิกถอนใบอนุญาตขับขี่ เชิญชวนประชาชนร่วมรณรงค์สร้างจิตสำนึกเกี่ยวกับการใช้ทางม้าลายทางม้าลายปลอดภัยวินัยดีและร่วมกันรณรงค์ยานพาหนะทุกคันหยุดตรงทางข้ามม้าลายคนเดินเท้าใช้ทางม้าลายและทางข้ามทุกครั้ง